ขยับไปดูสถานการณ์ที่ฝากฝั่งของข่าวสารเทคโนโลยีกันบ้างนะคะ เมื่อ Google ตอนนี้ค่ะได้ประกาศการลงทุน ก้อนใหญ่เลยมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐตลอดระยะเวลา ห้า ปีนะคะ เพื่อที่จะไปสร้างศูนย์ข้อมูลรวมไปถึงศูนย์ เอ ไอ แห่งแรกที่ใหญ่ที่สุดนอกสหรัฐอเมริกาใน india ค่ะ นี่ก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงความเอาจริงเอาจังของ Google นะคะในด้านธุรกิจคลาวด์แล้วก็ธุรกิจปัญญาประดิษฐ์ในตลาดเกิดใหม่ค่ะ Google ได้เผยแผนลงทุนครั้งใหญ่ในตลาด india เมื่อบริษัทตั้งเป้าลงทุนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ สัดส่วนในบางรายงานคือ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในระยะเวลา ห้า ปีนะคะ เพื่อก่อสร้างศูนย์ข้อมูลหรือว่า datacenter พร้อมกับศูนย์ปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI Hub ขนาดยักษ์ ในรัฐอันธรประเทศทางตอนใต้ของ india ซึ่งโครงการนี้ออกแบบให้รองรับกำลังไฟฟ้า หนึ่ง กิกะวัตต์ ซึ่งจะกลายมาเป็นศูนย์ เอ ไอ ที่ใหญ่ที่สุดของ Google นอกสหรัฐอเมริกาค่ะ
การประกาศในครั้งนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในกลยุทธ์สำคัญของ Google นะคะที่จะตอบรับแรงผลักดันความต้องการใช้บริการคลาวด์และ เอ ไอ ที่เพิ่มขึ้นทั่วโลก บริษัทมีแผนเพิ่มงบลงทุนสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ไปถึง แปดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นจาก เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ในต้นปี เนื่องจากว่าความต้องการสินค้าและบริการคลาวด์ที่แข็งแกร่งและเติบโตต่อเนื่องค่ะในระดับภูมิภาคนับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะคะ india กลายเป็นเป้าหมายสำคัญของผู้เล่น ไอ ที ระดับโลกทั้ง Microsoft และ Amazon Web Service ผู้ที่ให้บริการคลาวด์รายอื่นๆ ต่างก็เร่งลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านข้อมูลและ เอ ไอ เพื่อรองรับการเติบโตของตลาดดิจิทัลภายในประเทศด้วย โครงการนี้ถือว่าเป็นก้าวแรกแต่ว่ามีความหมายเชิงกลยุทธ์อย่างยิ่ง india มีบทบาทสนับสนุนนะคะทั้งด้านนโยบายด้านที่ดิน และการประสานงานด้านพลังงานด้วย ที่สำคัญคือข้อได้เปรียบในการตั้งศูนย์ เอ ไอ ใน india ยังอยู่ที่การประมวลผลข้อมูลในประเทศ ซึ่งช่วยให้บริการ เอ ไอ ตอบสนองได้เร็วขึ้น ลดปัญหาด้านความหน่วงของเครือข่าย และอาจจะลดข้อจำกัดทางกฎหมาย หรือว่าข้อกำหนดที่เกี่ยวกับการเก็บข้อมูลระหว่างประเทศได้ด้วยค่ะ
สำหรับ Google นี่ไม่ใช่เพียงการขยายโครงสร้างพื้นฐานเท่านั้นนะคะ แต่เป็นการส่งสัญญาณว่า india เป็นศูนย์กลางยุทธศาสตร์ในการแข่งขันของบริษัทเทคโนโลยีระดับโลก ทั้งในแง่ตลาดผู้ใช้และก็ทรัพยากรบุคคล โดยโครงการลงทุน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐของ Google ที่ india ถือเป็นบททดสอบระบบศูนย์ข้อมูลปัญญาประดิษฐ์ในระดับโลก นอกจากสหรัฐโดยมีเป้าหมายวางตำแหน่ง india ให้เป็นฐานสำคัญในเวทีเทคโนโลยีโลก และก็เป็นส่วนหนึ่งของเกมแข่งขันในตลาดบริการคลาวด์และ เอ ไอ ที่กำลังดุเดือดด้วยค่ะ
คือโลกเขาหมุนไปแล้วจริงๆนะ
ค่ะ
หมุนไปดังนั้นเนี่ยเรื่องของ Data Center เรื่องเอ
อื ม
ไอ มันจะต้องมีที่เก็บที่มันมหึมาสุดๆอ่ะ
ค่ะ
โหแล้วก็ประเด็นคือหวยไปลง อันนี้คือเรื่องดีนะ <laughs> พอบอกหวยไปลงบางทีมันดูไม่ดี
ค่ะ
ก็คือเลือก india และประเด็นคือมันจะต้องมีการพัฒนาและคนใน
อืม
india คือวันนี้คือสูงที่สุดมากที่สุดในโลกไปแล้ว
ค่ะ
มันจะพัฒนาได้เร็วเพราะข้อมูลมันเยอะ
โอ้โห ได้เงินก้อนใหญ่เลยนะคะพัฒนาประเทศต่อขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ
อืม
อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมทุกรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ